การค้นหาผู้ประสบภัยนอกจากใช้กำลังคนใช้กำลังเจ้าหน้าที่ทั้งไทยแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากนานาชาติแล้วนะคะยังมีสุนัข
ค่ะ อืม
K-nine ค่ะเข้ามาสนับสนุนภารกิจช่วยค้นหาในครั้งนี้เพื่อที่จะไปยืนยันตำแหน่งของผู้ประสบภัยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปค้นหานะคะแล้วก็นำไปสู่การช่วยเหลือค่ะภารกิจในครั้งนี้ค่ะใช้สุนัข K-nine ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดตัวนะคะเข้าร่วมทีมการค้นหาทุกตัวก็จะผ่านการฝึกมาอย่างดีค่ะหลังปฏิบัติภารกิจมาแล้วเกือบหนึ่งสัปดาห์สุนัขทุกตัวนั้นก็ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะก็เป็นทีมสัตวแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ K-nine ยูซาตรวจร่างกายสุนัข K-nine นะคะก็มีการพรมน้ำให้ความเย็นกันด้วยนะคะหลังออกมาจากจุดตึกถล่มเพื่อที่จะผ่อนคลายให้อาหารแล้วก็รับอากาศเย็นนะคะก่อนช่วยภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตต่อไปซึ่งก็มีสุนัข K-nine จำนวน สิบเอ็ด ตัวค่ะที่ทำงานร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับทางเจ้าหน้าที่ค่ะนายอลงกตชูแก้วรองผู้อำนวยการองค์การสุนัขกู้ภัยแห่งชาติเปิดเผยนะคะว่าการดูแลสุขภาพของสุนัข K-nine หลังปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายค่ะก็จะมีสัตวแพทย์จากกรมปศุสัตว์เข้ามาตรวจสุขภาพแบบตัวต่อตัวเลยนะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ให้ออกซิเจนสนับสนุนเนื่องจากอุปสรรคของการปฏิบัติงานก็คือว่าสภาพอากาศค่ะบ้านเรา
ค่ะ
นะคุณชลพรคืออากาศร้อนจัดในช่วงกลางวันด้วยรวมถึงฝุ่นก็หนาด้วยนะคะที่เกิดจากอาคารถล่มก็อาจจะทำให้สุนัขเนี่ยเกิดความเหนื่อยล้าได้จนถึงขณะนี้เนี่ยสุนัข
ร้อนจัด ค่ะ
K-nine ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวยังไม่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติงานเลยค่ะเอาไปฟังเสียงประเด็นนี้กันค่ะ
เมื่อกี้ก็ การตรวจของคุณหมอครับอันนี้เราให้ความสำคัญพิเศษเพราะว่าปฏิบัติการมันเข้ามาวันที่หกวันที่เจ็ดใช่ไหมครับนั้นน้องอาจจะมีความเหนื่อยล้าเป็นไปได้ก็เลยขอทางกรมปศุสัตว์ครับให้ส่ง สัตวแพทย์ครับเข้าไปประกบสองเลยครับคือตัวต่อตัวเลยครับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ด้วยกันแล้วก็เอาอุปกรณ์ชั้น advance ก็คือพวกออกซิเจนต่างๆที่ที่ได้รับมาครับเข้าไปเข้าไปเต็มเป็นพิกัดที่นั่นเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือสภาพฝุ่นในพื้นที่เนาะค่อนข้างที่จะแน่นคนก็ยังหายใจยากเลยครับ เพราะเข้าไปทำงานปั๊บเนี่ยทุกๆครั้งที่เข้าทำงานปั๊บออกมาก็ต้องหมอตรวจตรวจอยู่ในพื้นที่เลยครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อเช้านี้ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีสุนัขไม่ได้รับบาดเจ็บที่เท้าครับ
อากาศร้อนช่วงบ่ายนี้จะมีผลต่อการทำงานของน้องไหมฮะ
อากาศมีผลแน่นอนอากาศมีผลแน่นอนแล้วก็แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าไม่มีการทำงานในช่วงที่สุนัขเข้าไปนี่ก็ดีครับดีแล้วครับไม่มีเสียงเพราะว่าที่เขาปิดมาตั้งแต่ต้นครับไม่มีเครื่องจักรทำงานเมื่อเมื่อตอนไปปั๊บก็จะมีการปิดเครื่องจักรทั้งหมดเลย สะดวกกับการทำงานแล้วก็ไม่มีฝุ่นก็น้อยลงครับ
โดยหลังการปิดพื้นที่เพื่อเข้าค้นหานะคะ สุนัข K-nine ก็จะทำหน้าที่ค่ะในการระบุตำแหน่ง เมื่อพบแล้วก็จะรายงานไปยังหัวหน้าทีมยูซาเพื่อประสานข้อมูลให้ทีมกู้ภัยเข้ามาค้นหา ล่าสุดค่ะตอนนี้กำลังเตรียมที่จะค้นหาในโซนจุด B ซึ่งเป็นจุดที่มีสภาพพื้นที่ค่อนข้างที่จะทำงานยากลำบากนะคะเพราะว่ามีความสูงชัน จึงจะต้องใช้ซาฮาราซึ่งเป็นสุนัข K-nine ที่มีประสบการณ์สูงสุดเข้าทำงานในพื้นที่นี้ค่ะส่วนโพรงเชื่อมต่อระหว่างจุด B และจุด C ที่มีการค้นพบนะคะว่าเจอสัญญาณชีพ สุนัข K-nine ทั้ง สาม ตัว ซึ่งประกอบไปด้วยตัวเล็กผักเคลแล้วก็ซาฮาราเนี่ยก็ได้เข้าไประบุตำแหน่งแล้วว่าเป็นจุดที่สอดคล้องกับการสแกนหาสัญญาณชีพ โดยทางกู้ภัยของประเทศอิสราเอลได้กำหนดพื้นที่บริเวณนั้นในการเข้าค้นหาผู้สูญหายแล้วค่ะ
หน้าที่ของ K ไนน์ คือระบุตำแหน่งว่าพบที่ไหนแค่นั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนลงหรือว่าการเห่านะซึ่งวันนี้ก็พบทั้งสองแบบนะครับ เมื่อพบแล้วก็จะต้องรายงานให้กับหัวหน้าทีมของเราหัวหน้าทีมยูซาประสานงานกับอิสราเอลต่อไปก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเพราะภารกิจ K ไนน์ ยูซามีแค่การพิสูจน์ว่าตำแหน่งใดที่มีความเป็นไปได้ที่จะเจอผู้ประสบภัยครับเพราะนั้นหลังจากนั้นก็ได้รับการ ร้องขอผ่านยูซาให้ไปสนับสนุนการปฏิบัติการของทีมอิสราเอลครับอีกครั้งหนึ่งครั้งแรกก็เป็นทางทีมสหรัฐอเมริกาทางอิสราเอลก็เรียกให้ไปช่วยบริเวณที่เรียกว่า โซนบราโวครับก็คือโซน section B ครับพอ section B ก็ไปถึงก็ส่ง K ไนน์ ขึ้นไปทำการเนื่องจากว่ายังมีผู้คนจำนวนมากมีมีการทำงานอยู่ทางทางอิสราเอลก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหยุดก่อนแล้วก็ ให้ K ไนน์ ลงมาแล้วก็ standby ไว้
สำหรับสุนัข K ไนน์ เหล่านี้ได้รับการฝึกฝนนะคะท่ามกลางสภาพอากาศ คือมีทั้งฝนตกแดดออกนะคะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านการฝึกนะคะอย่างคุณซูซานเว็บมอนค่ะที่จะเป็นผู้จัดหาสุนัขที่มีความเชี่ยวชาญตามการฝึกฝน ทั้งเรื่องของสภาพอากาศพื้นที่ทำงานที่เหมาะสมนะคะก็เลยทำให้สุนัขทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะทำงานแตกต่างกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะโดยสุนัขทั้ง สิบเอ็ด ตัวเนี่ยจะมีเพียง เจ็ด ตัวนะคะที่มีความสามารถในการค้นหาผู้ประสบภัยส่วนที่เหลือก็จะมีการเชี่ยวชาญในด้านอื่นๆแตกต่างกันไปค่ะ
หาสุนัขที่เหมาะสมเนี่ยขึ้นไปปฏิบัติการในลักษณะของงานที่แตกต่างกันใครที่ชอบมุดใครที่ชอบปีนใครที่ต้องการความละเอียดใครที่มีความเชี่ยวชาญเรื่อง cadaver search ก็คือการค้นหาผู้ประสบร่างผู้ประสบภัยสุนัขไม่เหมือนกันสุนัขของเราสิบเอ็ดตัวเนี่ยสามารถจะหาร่างผู้ประสบภัยได้แค่เจ็ดตัวครับ ที่เหลือเนี่ยหาไม่ได้เราจะไม่ใช้งั้นเขาจะต้องเชี่ยวชาญจริงๆเขาจะต้องบ่งชี้จริงๆให้ได้ K ไนน์ ยูซาจะต้องระบุตำแหน่งถ้าจะบอกว่าเราพบตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งผู้ประสบภัย K ไนน์ ยูซาจะต้องมีการแสดงออกที่ชัดเจนต้องมีหลักฐานการค้นพบนั้นครับมีการบันทึกว่าตรงนี้คือตำแหน่งใดแล้วก็รายงานตำแหน่งไปยัง K ไนน์ ยูไปยังยูซาเพื่อที่จะรายงานกันต่อไปแล้วก็วิเคราะห์ครับเพราะฉะนั้นตัวหลักฐานการแสดงให้เห็นว่าเขาพบหรือไม่พบเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก
หนึ่งภารกิจต้องบอกว่าเป็นภารกิจเสริมนะ ก็คือเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาดูแลจิตใจของญาติๆค่ะ ผู้ที่ติดค้างอยู่ภายใต้อาคารถล่มนะคะเพราะว่าสุนัข K-nine เนี่ยเขาจะมีลักษณะพิเศษนะคะก็คือว่ามีความอ่อนโยนกับมนุษย์ค่ะโดยเฉพาะเด็กๆค่ะ ซึ่งจากภารกิจการเยียวยาจิตใจผู้ที่ได้รับผลกระทบก็พบว่าได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ก็สามารถที่จะดูแลจิตใจของญาติแล้วก็ครอบครัวของผู้สูญหายได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ น้องๆ K-nine ทั้ง สิบเอ็ด ตัวก็ยังอยู่นะคะ ก็ทำงานควบคู่ไปในส่วนของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ค่ะ